ครับอาการเริ่มแรกของ ไดสตาร์ทมีปัญหานะครับอาการเริ่มแรกก็จะ ปกติเราก็จะบิดสตาร์ทได้เลยนะครับเสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ แต่ถ้า ไดสตาร์ทเริ่มมีปัญหานะครับ บิด สตาร์ทจะไม่ทันทีนะครับผมจะต้องรอให้มันมีเสียงดังแกรกนะครับดังเหมือนเสียงคอยนะครับ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ก็แปลกๆนะครับปกติก็ไป สตาร์ทก็ติดเลยแต่ทีเนี้ยพอไปทำสีอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ รถเหมือนกับว่า ต้องรอสตาร์ทนะครับบิดกุญแจไปต้องรอฟังเสียงสตาร์ทประมาณสัก1 วิ 2 วินี่นะครับ ก็นี่นะครับก็คืออาการเริ่มแรกนะครับผมเดี๋ยวเรา มาดูกันครับซ่อมยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผม พี่ใหญ่นะครับ ก็จะพามาเช็คนะครับพอดีรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ แบต จังหวะที่แบตก็มีน้อยนะครับผมแล้วก็สตาร์ทก็ไม่ติดไม่ตอบสนองอะไรเลยบิดกุญแจไปก็เงียบนะครับแต่ว่าได้ยินเสียง delay นะครับอันนี้เป็นนิสสันนะครับนาวาร่านะครับโอ้ยฟรอนเทียนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็นะครับอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ารถเสียตอนกลางคืนนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีเช็คนะครับว่า ไดสตาร์ท เรามันเสียหรือไม่นะครับ ก็ อาจจะแยงไฟหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องด้านหน้านะครับ ก็มีวิธีเช็คอยู่2วิธีนะครับ อันนี้ผมวิธีที่1นะครับถ้าใครมีหลอดไฟหรือว่าหลอด12 โวลต์อะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมพอดีมีหลอดสปอตไลท์นะครับผมก็พ่วงนะครับบวกกับลบนี่นะครับ ก็คือมัด อย่างนี้นะครับแยกนะครับ อันนึงเป็นลบนะครับ มัดใส่ขั้วลบนะครับ นี่ครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกเราก็มาจ้ำใส่ ตัวหางปลานะครับที่ถอดออกจากไดสตาร์ทนะครับ ไดสตาร์ทจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นกระปุก เห็นกันไหมครับนี่ครับนี่ นะครับ ผมพยายามส่องให้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นกระปุกอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมี สายไฟสายเมนนะครับ นี่เห็นกันไหมครับ นี่นะครับนี่ นะครับกระปุกด้านล่างตัวนี้นะครับ เป็นกระปุกเท่าประมาณ ขวดโค้กเล็กนะครับ ก็จะมีสายไฟสายเมนเป็นน็อตเบอร์12นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น แจ็คหางปลาตรงนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกมาเสียบกับสายไฟตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับเราก็ยัดเข้าไปนะครับ ปอกสายไฟแล้วก็ยัดเข้ารูตรงนี้เพื่อเช็คว่าไดเราเสียหรือไม่แต่ ตัวเนี้ยห้ามให้แตะกับโครงรถนะครับ สายไฟห้ามให้แตะกับโครงรถนะครับ ทุกสายเลยนะครับ อันนี้ก็ มัด แล้วเช็คยังไงนะครับอันนี้ก็ต่อสายไฟเรียบร้อยไปดูกันนะครับ เราเข้าไป เปิดที่สวิตช์นะครับ ให้ไฟขึ้นนะครับนี่ก็ไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงดีเลย์มันตัดนะครับบางรุ่นนะครับบางรุ่นก็สตาร์ทได้เลย ก็สังเกตไฟนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้บิดสตาร์ทนะครับ พอเราบิดสตาร์ทนะครับ บิดสตาร์ทไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือว่า ดีเลย์ไม่ได้เสียนะครับ เราเช็คอย่างนี้เลยก็คือว่าดีเลย์ไม่ได้เสีย นะครับ แน่ๆละ วิเคราะห์ได้เลยว่าเป็น ที่ไดสตาร์ทเราเสียนะครับ วิธีที่2นะครับผม วิธีที่2นี้ก็ง่ายครับผม เอาสายไฟเปล่าๆนะครับ สายไฟเปล่าๆมัดใส่ขั้วลบขั้วบวก เอาสายไฟเปล่าๆนะครับ นะฮะสอง เส้นเดียวก็ได้นะครับ มัดใส่ ขั้วบวก นี่นะครับมัดใส่ขั้วบวกนะครับจะเป็นเส้นเดียวก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมมัดรวมกันนะครับ แล้วก็ เอาไปจี้นะครับ จี้ตรงไดสตาร์ท หรือใครที่ มัดตรงข้างล่างไดสตาร์ทก่อนก็ได้นะครับตัวเส้นที่เราถอดนะครับ นะฮะ จี้ดูนะครับไม่รู้ว่าเห็นกันหรือไม่นะครับว่าเวลากลางคืน นะครับนี่ฮะ ไปจี้ดูนะครับ นี่ ถ้าไดสตาร์ทมันทำงานนะครับ ถ้าไดสตาร์ททำงานแต่ว่าต้องปิดสวิตช์รถยนต์ก่อนนะครับลืมบอก ปิดสวิตช์รถยนต์ก่อนนะครับบิดกุญแจสวิตช์ปิดก่อนนะครับ แล้วเรามาจี้นะครับ จี้ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าไดสตาร์ทมันยังไม่เสียมันจะทำงานนะครับมันจะหมุนแต่ถ้าเสียแล้วมันจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับนี่ครับเห็นไหมครับไฟช็อตนะครับ ก็คือไม่หมุนนะครับ นะครับ ไดสตาร์ทไม่หมุนนะฮะ วิเคราะห์ฟันธงได้เลยว่าไดสตาร์ทท่านเสียแล้วครับ เอาไปซ่อมนะครับไดสตาร์ทซ่อมได้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การเช็คนะครับไดสตาร์ทเราว่าเสียไม่เสียนะครับรถสตาร์ทไม่ติดไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยแต่ว่าถ้าเข็นกระตุกนี่ก็คือติดนะครับผม เข็นกระตุกคือติดนะครับก็ ครับเช้านี้ผมก็จะพามาถอดไดสตาร์ทไปซ่อมนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องถอดขั้วแบตขั้วบวกออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันช็อตนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปถอด ตรง ก้นหม้อแบตนะก้น
ไดสตาร์ทนะครับ
สายไฟเมนหลักเบอร์12นะครับ ก็จะใช้ ประแจแบบนี้นะครับ มัน ง่ายแล้วก็เข้าสะดวกนะครับเพราะว่ามันโค้งพับได้นะครับ ช่วงวงสวิงก็แคบได้อย่างนี้นะครับ ส่วนน็อตที่จับไดสตาร์ทเราก็จะใช้เป็นประแจเบอร์14นะครับ เพราะว่าลูกบล็อกเข้าไม่ได้นะครับ ใช้เป็นประแจเบอร์14อย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีอย่างนี้เบอร์14ยิ่งดีครับผม เพราะว่าน็อตตัวนี้มันก็ ไม่ได้แน่นมาก ก็ตำแหน่งด้านล่างนะครับก็จะอันนี้รถเตี้ยนะครับ ก็จะ แคบหน่อย นะครับเห็นน็อตกันไหมครับ นี่ฮะน็อต นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านล่างอันนี้เป็นนิสสันรุ่นเตี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาขันออกตัวนี้กันครับ หลังจากที่เราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเอาออกด้านบนนะครับเพราะด้านล่างมันแคบ ครับหน้าตา ของไดสตาร์ท นะครับก็จะมีน็อตยึด แค่2ตัวนะครับ ข้างบนแล้วก็ ด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับประมาณ 5 6 7 กิโล นะครับมีน็อต มีเป็น อันนี้เราจะขันออกไว้เลยก็ได้นะครับเผื่อเอาไปที่ร้านแล้วเขา เลย นี่นะครับที่บอกเมื่อคืนนี้ครับหน้าตา ของ ตัวที่เราเช็ค ว่ามอเตอร์ไดสตาร์ทเสียหรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ เอาสายไฟมาจี้หรือว่ามัดแล้วก็ไปใส่ขั้วบวก จ้ำดูว่า ไดสตาร์ทมันเสียไหมนะครับถ้าไดสตาร์ทไม่เสียมันก็จะหมุนมันก็จะทำงาน มันก็อาจจะเป็นที่ รีเลย์เสียนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราแตะดูแล้วไดมันไม่หมุน ก็แสดงว่า ไดสตาร์ทเสียนะครับ ก็ทำการถอดนะครับมีวิธีเช็คอยู่2แบบก็เมื่อคืนนี้พาทำแล้วนะครับมีทั้งเช็คแบบ ดูหลอดไฟนะครับสตาร์ท บิดกุญแจดูหลอดไฟนะครับ โอเค ไปกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็เอาไดสตาร์ทไปซ่อมมาเรียบร้อยนะครับ หมดค่าใช้จ่ายไป400 บาทนะครับ อันนี้ อาจจะเปลี่ยนถ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่ได้สอบถาม นะครับก็ซ่อมเองก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปประกอบคืนกันครับผม ครับตอนนี้เราก็ จำแบตแล้วก็เสียบปลั๊กอะไรให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กก็มีแค่ 2-3 ตัวแค่นั้นนะครับผม ก็คือก้น ไดสตาร์ทก็จะมี เส้นเมนใหญ่อยู่2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็ผูกกับไดสตาร์ทแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์คอยนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็ เป็นปลั๊กมาจากขั้วแบตนะครับแล้วก็ตัวข้างบนก็เป็นปลั๊กมาจาก รีเลย์นะครับผมมีอยู่3ตัว เสียบ แล้วก็จัมแบตเข้าเรียบร้อยเรามาสตาร์ทกันครับ เป็นไงครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม ใครที่พบเจอปัญหาจะมีอาการอย่างนี้นะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้ความรู้นะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ